วันนี้เราเอา DJI Action 5 นะคะ Pro มาลองใช้ด้วยได้การอนุเคราะห์นะคะ มาจากช่องคุณไบรท์อาเซไฮนะคะ วันนี้ก็จะเป็น mini vlog นะคะ การใช้งานของ User นะคะ กับ Action 5 ละกันนะคะ แต่ว่าวันนี้จะไปกินข้าวกันด้วยกำลังจะเดินทางไปบรรทัดทองกันนะคะ อันนี้ก็คือ ตั้งเป็นแบบ1080p นะ 60 fps นะคะ แล้วก็ทุกอย่างนี่คือเป็น standard หมดเลยนะคะ ก็คือ real user <laughs> ใช้งานแบบ real user เดี๋ยวว่าไงนะคะ เราขอเดินทางก่อนนะคะ แล้วเดี๋ยวไปเจอกันที่ร้าน โอเซ ตอนนี้เราถึงที่หมายแล้วนะคะ แต่ว่าเราอยู่ที่ ลานจอดรถ ไปทางไหนอะเธอร้านอะ ทางนู้น มาลอย เดี๋ยวนี้เขาก็ดีเนอะ
ข้าน้อยขอชาบู
เขามีอันนี้ก็เป็นที่จอดรถ เขาชื่อที่จอดรถอะไรนะบล็อก
บล็อก 28
28 นะคะ ก็ใครที่มากิน รสดีเด็ดบ้านคุณนพก็มาจอดที่นี่ได้นะ แล้วเราก็เดินไปนิดนึง แต่ตอนนี้อากาศก็ถือว่าค่อนข้างอบอุ่น <laughs> ใช้คำว่าอบอุ่นมันดูพาสเทลมาหรือเปล่า ออกจากรถมาแป๊บเดียวแม่งละอู่แล้วอะ โอเค อันนี้คือหน้าตาของคนที่กำลังจะได้กินข้าวนะคะ ของคนหิว ของอันนี้คือคนหิวมาก เราวัดก็จากหุ่นนะคะ เฮ้ยตรงนี้มีข้าน้อยขอชาบูด้วย เห็นปะข้าน้อยขอชาบู ชาบูชาบู
กินข้าวน้อยขอชาบูดีกว่า
แกต้องพาฉันเดิน เพราะฉันไม่รู้ว่าเราต้องไปตรงไหนกัน ฉันงงกับแถวนี้มาก
แต่น้องสีเดินนำนะ
เออใช่ แต่ฉันนะติดใจตัว DJI ไฟมาก เพราะว่าเนี่ยเห็นปะสีท้องฟ้านางแบบนางดูสวยมากนะ เอาเราไปทางไหนต่อเดินตรงไปเหรอ
อืม
โอเค ตอนนี้ร้านอาหารดูเยอะขึ้นนะกว่าตอนที่เรามารอบที่แล้วนะคะ
เรามาเกิดดีกว่า
ชอบสีท้องฟ้าแล้วก็ ทุกอย่างเลย แต่บางคนเขาก็จะว่าแบบว่าสีมันจะออกติดแบบ เขาเรียกอะไรอะ เหมือน สู้ Action 4 ไม่ได้นะ ซึ่งนุกก็ไปดูไฟล์ Action 4 แล้ว ถามว่าเห็นด้วยไหมก็เห็นด้วย ตามที่เขากล่าวนะ Action 4 มันจะมีความสีสดใสกว่านิดนึง อันนี้มันจะมีความติดแบบจืดๆกว่านะ เดี๋ยวเราอ่ะจะได้ลอง Pocket 3 กันด้วยนะคะ แต่ว่าคุณไบร์ทอ่ะแกเอาไปซ่อมอยู่ เพราะว่าน้อง มีปัญหานิดหน่อยนะคะ ก็หวังว่าจะได้ test เร็วๆนี้นะคะ เพราะว่า ล่าสุดอะ ที่ไป ถ่ายงานกับคุณไบร์ทนะ ได้ลองนิดนึง แล้วคือรู้สึกชอบน้องมาก แต่มันก็ติดอยู่ตรงที่ว่า มันก็มีข้อ ที่ แตกต่างกับ Action 5 นะ Action 5 ก็คือแบบมันถ่ายเร็วมาก เวลาที่เราต้องการใน คอนเทนต์อะที่มันมาเลยอะคือเรากดปุ่มอัดปุ๊บน้องเขาแบบ active ให้เราเร็วมากเลยนะ แต่ว่าถ้าเกิดเป็น Pocket 3 มันก็จะแบบมีการหมุนหมุนหัว gimbal นิดนึง แต่ถามว่าสีเรื่องสีเรื่อง กันสั่นมีความเบลอหลังนิดๆ ถ่ายโฟกัสใกล้อาหารได้นี่คือแบบว้าวมาก แต่เดี๋ยวเรามาลองดูกันนะว่าตัวเนี้ยพอเอาไปถ่ายในสถานการณ์ที่แบบเรา ถ่าย vlog แนวกินน่ะ มันจะยัง work ไหมนะคะเพราะต้องยอมรับว่า Action 5 อ่ะ มัน work ตอนที่แบบว่าเราเดินท่องเที่ยวอะเนาะแบบ แนว Travel Vlog อะเออ มาเดี๋ยวเราใกล้ถึงร้านกันละ เดี๋ยวไปจองก่อน ตอนนี้นุ้งนั่งอยู่ในร้านแล้วนะคะ นี่อันนี้คือ เมนูของเขา อันนี้คือมันจับภาพไหมอะ คือ ตัว DJI Flight อะมันจะมีแบบว่าระยะในการจับภาพอะเนอะอันนี้นุกคิดว่ามันน่าจะจับอยู่นะ แต่ถ้าเกิดแบบสมมติว่าเราซูมเข้าไปใกล้ๆอะเออแบบเนี้ยอาจจะเบลอแหละถูกปะ แต่ลองจับกับวัตถุเล็กๆดู อะไรที่เล็กอะอันนี้แล้วกัน นี่ อันเนี้ยก็คือน่าจะระยะนี้ก็คือน่าจะยังเห็นชัดอยู่แต่ว่าถ้าเกิดเอามาใกล้แบบเนี้ยเอออาจจะเบลอเราปะ เออระยะนี้คืออาจจะเบลอแหละ ต้องเป็นระยะประมาณนี้ อันนี้แหละคือส่วนที่ขาดใจของ DJI Action 5 เออ ก็เลยยังคิดอยู่นะว่า สรุปแล้วอะเราจะจัดเป็น Action 5 หรือว่าเป็น Pocket 3 เออ เพราะ Pocket 3 อะตอนแรกอะนุกอะไม่ได้มี Pocket 3 อยู่ในหัวเลย คือมีก็คือแบบไปดูคนอื่นเขาใช้กันเรารู้สึกว่าเออมันก็สวยดีอะไรเงี้ย แต่ก็ไม่ได้คิดอยากได้ เพราะด้วยความที่เคยมี ที่จับ gimbal อันนึงอะแล้วนุกรู้สึกว่านุกใช้ไม่ได้เลยนะ นุกก็เลยไป เหมือน bias กับตัวความเป็น gimbal ของน้อง แต่พอวันที่ไปถ่ายงานกับคุณไบร์ทอะเออเราก็ได้จับจริงๆใช่ไหมมันใช้สนุกจนไม่อยากวาง แล้วมันใช้ง่ายมาก แต่ติดอย่างเดียวนั่นแหละ ตรงที่ว่า ถ้าเราอะจะไปแนวแบบท่องเที่ยวอะนุกคิดว่า Action 5 ก็น่าจะเหมาะกว่า แต่ถ้าเราอะจะไปแนวแบบ ไม่จริงๆอะ จะพูดยังไงก็ไม่ถูก ก็คือ Pocket 3 อะท่องเที่ยวก็มันก็คล่องตัว แต่หนูก็ติดอยู่2อย่าง อย่างหนึ่งก็คือนุกอะ คิดว่าน้องอะค่อนข้างบอบบางกว่า Action 5 แล้วเราเป็นคนที่ไม่ได้ระมัดระวังไง เรากลัวน้องพัง กับข้อ2ก็คือ การที่ เราจะเปิดใช้งานน้องอะมันใช้เวลานะคะ ค่อนข้างมากกว่า Action 5 Action 5 คือถ้าเราเจอเหตุการณ์อะไรที่แบบว่ามันปัจจุบันทันด่วนอะเนาะ กดคลิกเดียวก็คือมันก็เปิดใช้งานได้เลย เออ มันก็บันทึกให้เราเลย แต่ว่าตัว Osmo เนี่ยมันจะต้องมีการแบบว่ารอหัว gimbal น้องเข้าที่เข้าทางทำงานก่อนนะแก เข้าใจปะตอนนี้ก็ต้องอยู่ที่การตัดสินใจของเราแล้วว่า แต่ละอันมันก็มีข้อดีข้อเสียที่เราต้องการแตกต่างกัน อยู่ที่เราแหละว่าเราอะ จะเลือกอะไร <laughs> ยากเลยโจทย์เนี้ยเพราะว่าต้องซื้ออันเดียว เพราะส่วนตัวนุกอะนุกว่ามีโซนี่แล้ว แล้วโซนี่อะมันก็เบลอหลังได้อะไรเงี้ยถ่ายค่อนข้างสวยอะไรเงี้ยแต่ว่าก็มันก็จะไม่ค่อยสะดวกกับการถืออะเนอะ อาจจะลองดูภาพที่ได้จาก Action 5 ก่อน มันอาจจะทำให้เราแบบว่าตอบโจทย์อะไรได้ง่ายขึ้นนะคะ นี่คือหน้าตาของน้องที่เราสั่งไปนะคะเซิร์ฟก่อน แต่เขาตัดมาดีมากเลยนะ ชิ้นมันใหญ่มากอะคุณเดี๋ยวให้เทียบนะ อันนี้คือมือนุก อันนี้คือหมูที่มานะคะ แต่นุกชอบอะนุกว่าเขาตัดมาน่ากินอะ แบบนี้คือเห็นไหม เห็นเนาะ ถ้าเข้าใกล้ขนาดเนี้ย เบลอปะ เดี๋ยวลองไปลองดูไฟล์ ทีหลัง น่ากินอยู่เด้อ แต่ตอนเนี้ยประเด็นคือ เตาอะยังไม่มา <laughs> เตายังไม่มาเลยแก ตอนนี้นะเริ่มเต็มโต๊ะละ อันนี้ล่าสุดที่เขาเพิ่งมาเสิร์ฟนะ เดี๋ยวพาไปดู นี่อะไรอ่ะ
น้ำจิ้มผักผสมน้ำจิ้มคนธรรมดา
นี่ก็มีผักมานะคะ แล้วก็มีปูอัด แล้วตรงนั้นเป็นอะไรเป็นหอมทอดเหรอ ขอปูอัดให้ฉันหน่อย อัด ตอนนี้ปาร์ตี้ของเรานะ มาพร้อมหน้าพร้อมตาแล้ว นี่เป็นไง Action 5 จากคุณไบร์ท ครบองค์ประชุม แล้วก็สุดสวยอีกหนึ่งคน กินต่อละ หิว
เพิ่งพูดเอง
เข้าใจเขาแบบลูกค้าเยอะโฟกัส <laughs> ไม่อยู่กับเนื้อกับตัว
ไม่ได้บอกเขา
ลูกค้าเยอะ
บอก
อ่ะมันบอกน้อง <laughs> พี่แบงค์มาถึงก็ลงมือสังหารโหดเลยนะ
ฝั่งนี้ไฟแรง ฝั่งนี้ไฟแรงฝั่งนี้ไฟ
ลงมืออย่างรวดเร็ว
ชดเชยเดี๋ยวตามเพื่อนไม่ทัน
เตรียมพร้อมอ่ะ สำหรับการกิน แต่หนูงงมากเลยอ่ะ โต๊ะอื่นอ่ะเขาได้เป็นแบบพลาสติกใช่ป่ะ แต่หนูก็ได้เป็นแบบผ้า แล้วมันจะกันควันได้เหรอวะ มันไม่น่าจะทำให้หัวฉันไม่เหม็นนะฉันว่า
ไม่ เขากันผมลง
เออ อันนี้มันเหมือนเป็นที่เขาใช้ในครัว เหมือนเขาหยิบมาผิดอ่ะ <laughs> งงอ่ะ บรรยากาศในร้านคือร้อนมาก
ไปแล้วเหรอ
เพราะว่าทุกคนแบบเตามันแรงมากแล้ว ทุกคนอ่ะ ปิ้งกันหมดเลย ทุกโต๊ะร้อน แล้วคือเหมือนแอร์ไม่ค่อยลงโต๊ะเราอ่ะ ตอนนี้นุ๊กก็ดีที่นุ๊กเอาพัดลมมาด้วย เอาพัดลมมากินไปด้วย สภาพ อร่อย ตอนนี้เราได้ทำการย้ายที่นั่งนะคะ เพราะว่า เราร้อนมาก เขาก็เลยเอาพัดลมมาตั้งให้หนึ่งตัวค่ะตรงนี้นะคะ ประเด็นคือก่อนหน้านี้นางคนนี้เขานั่งตรงนี้ แล้วนุกนั่งอยู่ตรงนี้ พัดลมไม่สามารถลอดร่างนางไปได้ เราเลยต้องสวาปที่นั่งกัน แต่เขาคงเห็นนุกร้อนอ่ะ เออเขาคงกลัวว่าภาพลักษณ์ร้านจะออกไปไม่ดีคือแบบว่าเห็นเราถ่ายคลิปด้วย เราก็เรา ห้อย
มันไม่ดีตั้งแต่
ห้อย พัดลมกินข้าวที่ร้านเขาอะไรเงี้ยแต่นี่ก็ปิดพัดลมไปแล้วนะ เพราะว่าเขาเอามาตั้งให้แหละ เดี๋ยวตามไม่ทัน ทุกคนก็ลองดูคุณภาพของภาพนะคะ แล้วก็สีที่ได้นะคะ ว่าชอบไหมสำหรับที่ถืออยู่ตรงนี้ถ่ายอยู่ตอนนี้นะคะ คือ DJI Action 5 Pro นะคะ งามก็ไม่หนึ่งจริง <laughs> น่า
อันนี้คือที่เธอยืมมาใช่ไหม
ใช่ อันนี้ที่พี่คูณไปให้ยืมมา จริงเหรอ น้ำจิ้มมาเหรอ
เออ
บอกแล้วเขาเติมไปรอบ
ไม่ จริงๆอ่ะฉันน่ะเขาอ่ะน่าจะใช้คำว่าน้ำจิ้มหมดกำลังทำครับอะไรเงี้ย ไม่ใช่ใช้คำว่าหมดแล้วเราก็รู้สึกว่าแบบมึงปล่อยเซิร์ฟเลยเหรออะไรเข้าใจปะแต่ถ้าเขาบอกเราว่ารอหน่อยนะคะ
เออ
น้ำจิ้มกำลังทำอะไรอย่างเงี้ยใช่ปะ
มันก็คงรอนานเขาเลยไม่พูดคำนั้น
เออ ไม่แต่เราก็คิดว่าแบบหมดแล้วคือคุณจะไม่เสิร์ฟเลยอะไรเงี้ย ใช่ หมดแบบเรื่องของมึง มึงจะกินไม่มีกินก็เรื่องของมึงอะไรอย่างเงี้ยนะ
แต่มันชั่วโมงชั่วโมงเกือบ2
มาค่ะ
ชั่วโมงชั่วโมงครึ่งเลยนะที่มัน
ตอนนี้เราอิ่มแล้วนะคะ แล้วเราก็กำลังจะกลับบ้านกันแหละ ก็ถือว่าคุ้มนะ เพราะว่า วิฝนตก <laughs> เราจะกลับยังไง
อุ้ยฝนตก
ดู ใช่แก ฉันตกใจไปแล้วรอบนึง แล้วทำไมทุกคนต้องพูดแบบสแปมกันฝนตกฝนตกฝนตก
รถ
อุ้ยเธอ
ไปไม่ได้
ใช่ยังไปไม่ได้
แต่ฉันรอรถเมล์ไงรถเมล์ไม่
พี่แบงค์ก็ได้กลับบ้านก่อนชาวบ้านเขาเลย
ยังไม่มาเลยค่ะรถเมล์
<laughs> ฝนตกค่อนข้างหนักเลยนี่ไงเรามี solution ละปีบินไปของมาละ เอามาครอบหัว
พี่แบงค์จะเอาเปล่าเพราะยังไงพี่แบงค์ก็รอนั่นอยู่แล้วทิมมี่อ่ะ
เรา พี่มี่เอาถุงไหม
เอาถูกไหมไม่เปล่า
พี่มี่ต้องรอ
หัวฉันว่างอยู่
มีไม่มีเสื้อกันฝนแหละในเบาะใช่ป่ะ
ถ้าอย่างนั้นฉันรีบบึ่งก่อนนะบ๊ายบาย
ใช่ว่าฉันต้องไปดังน้ำจิ้มกันดิ
บายบายไปทางไหนเส้นนี้เหรอ
ใช่เราไปทางโน้น
ระวังมอเตอร์ไซค์
พี่แบงค์ไปยัง
ถ้าไปทางนั้นพี่แบงค์ไอ้นุกสิงจะพาอ้อม
bye bye คิมมี่ bye bye เจอกันนะแล้วเธอจะขับรถกลับไงเนี่ย
ได้
กลับได้นะโอเคกลับดีๆนะทั้งคู่
บ๊ายบา
bye bye เจอกันมื้อหน้า
ย วิ่งหน้าวิ่ง
ไปค่ะเราก็แบบ ลูกพุ่งอย่างนี้เลยนะ เราก็ไปขอถุงพลาสติกเขามานะคะครอบหัว เพราะว่าตัวปล่อยมันไป มันจะแบบเปียกก็ไม่เป็นไรนะคะสำคัญเลยคือหัว เพราะว่ามันจะทำให้เราไม่สบายได้ โดยเฉพาะนุกกับนุกเป็นคนที่กระหม่อมบางเว้ย
อย่างนี้ไม่แวะด็อกกี้แล้วนะ
เวลาแบบว่าโดนฝนนิดนึงก็คือแบบมีโอกาสเป็นไข้สูงจ้า แต่เดี๋ยวขอ ปิดกล้องก่อนนะ จริงๆเขาบอกว่ากล้องอ่ะมันทนน้ำนะ แต่ก็คือมันเป็นของชาวบ้านเขาไงยืมคุณไปเขามา เกรงใจเขาเดี๋ยวขอถ่ายแซวก่อน นี่คือ ตอน
อ๋อมันไม่เห็นหรอก
เรากลับมาที่รถนะคะ แล้วเราก็งงว่าทำไมรถเราเปียกนะคะ เพราะว่าเรามีหลังคาใช่ปะ เราก็เลยเงยหน้าไปมอง เฮ้ย มันไม่ใช่หลังคาแบบปกตินะ
พอออกไปแล้วกล้องดูดิ
มันเป็นหลังคาแบบอะไรอ่ะ เป็นโซลาร์เซลล์ปะเนี่ย
โซล่ารู้
เออ เป็น solar roof นะคะ เห็นปะแล้วมันก็หยดออกมาตามร่องอย่างเงี้ย ก็คือเอาง่ายๆกันแดดได้แต่ว่าไม่กันฝนเลยนะ โอเคค่ะ ตอนนี้ก็เราก็กลับมาถึงบ้านอันแสนสุขของเราแล้วนะคะ ก็จะรกๆหน่อยนะคะ ยังไม่ได้ทำอะไรเลย เนี่ยผ้าห่มเขินจังเลย อ่ะ ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็นุกนั่งย้อนแสงนะ ลองย้อนแสงดูว่าจะเป็นยังไงนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไร ถ่ายเก็บไปดูเฉยๆนะ ย้อนแสงประมาณนี้ อ่ะ เดี๋ยวยังไงนะคะ ค่อยไปดูไฟล์กันอีกทีว่า ภาพมันจะเป็นยังไงยังไงนะคะ ก็ไม่ได้ถ่ายเยอะนะวันนี้ถ่ายเก็บไปดูเฉยๆสำหรับใครที่กำลังมองหากล้องในการถ่าย vlog นะคะ ก็อาจจะเอาของนุกมาดูเป็นตัวอย่างเล็กๆน้อยๆได้นะคะ แต่ถ้าใครอ่ะ อยากได้ความรู้แบบแน่นๆ ที่มีการทดลองทั้งระยะเอยทั้งฟังก์ชันต่างๆในกล้องให้นะคะ ก็ไปที่ช่องของคุณไบรท์นะคะ RC High Channel นะคะ เดี๋ยวเราจะขึ้นตรงนี้ไว้ให้นะคะ ตามไปดูคลิปตัวเต็มนะคะ ที่ช่องนั้นได้เลยนะคะ อันนี้เรามาในโหมดของ User เนอะทางนู้นเขาเป็น Professional นะคะ ใครอยากได้ความรู้เพิ่มก็ไป Professional เลย แต่ถ้าเกิดอยากดูแบบว่าเรียวๆแบบ เหมือนคนไม่มีความรู้อะไรนะ เปิดกล้องปุ๊บใช้เลยก็เนี่ยแหละค่ะ ก็มาดูเป็นตัวอย่างเอาว่าจะได้ภาพประมาณไหนนะคะ ก็ประมาณนี้เนาะเดี๋ยวยังไงนุกนะคะ <laughs> ขอตัวไปอาบน้ำก่อนเพราะว่าทุกคนก็รู้ใช่ไหมว่าช่วงนี้มันเป็น เริ่มเข้าสู่หน้าร้อนที่แท้จริงของประเทศไทยแล้ว แต่วันนี้ตอนที่กลับมามีฝนตกนะคะ แต่มันเป็นฝนที่แบบ ตกมาให้ฉันรู้สึกว่ามันอบอ้าวเฉยๆ แล้วตอนนี้มันก็หยุดตกไปแหละ แต่อากาศก็คือจากที่ควรจะเย็นเพราะฝนตกกลายเป็นว่าอุณหภูมิ เพิ่มขึ้นร้อนขึ้น กลับมาบ้านนุกรีบเปิดแอร์อย่างด่วน โอเคค่ะ เจอกันนะคะสำหรับคลิปหน้า บ๊ายบาย ขอบคุณคุณไบร์ทด้วยนะคะสำหรับ กล้องที่ให้ยืมมาทดลองใช้นะคะ